เมียเหรอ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 
อันนี้พอดียัง พอดียังอันนี้พอดีพอดียังพอดียังนี่พอดีเนี่ยกูพันให้เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้หนู
พัน ไม่ได้ไม่ได้ให้ครูก็พันให้ครูก็พันมึงไม่ต้องพัน
คำเตือนรายการนี้อาจมีภาพมีเสียงมีกริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมผู้ปกครองควรชี้แนะด้วยนะจ๊ะ
แท็กมาแล้วจ้า
แท็ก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 มาแล้วจ้ะแท็กแท็กแท็กแท็ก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 มาแล้วจ้ะ
แท็กมาแล้วจ้ะ
มาวันนี้โน้ตลงมาวันนี้พาพี่มาออกกำลังกายอาจารย์สวัสดีครับ
แชร์
เดี๋ยววันนี้ขอต่อยมวยหน่อยอยากต่อยครูมวยได้ปะ
คุณเข้ามาในดินแดนของเขาแล้วคุณไม่น่าเปรี้ยวขนาดเนี้ย
อยากต่อย
ครูเขาพักกินข้าวก่อนไหมฮะ
อยากต่อยกับครูไม่หรอกดูกางเกงผมก่อนนี่
นั่นแหละคุณไปเปลี่ยนก่อนอย่างแรกเลยคุณมาสายหวานเลยคุณมีฉายาอย่าง
แท็กลิ้นเลีย
<laughs> ไม่น่าใช่ฉายาในวงการมวย
แท็กลิ้นเลีย
ผมว่าไม่ใช่ฉายา
เดี๋ยวให้ครูเด็กกินขนม
ครับเดี๋ยว
อะไร
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
มึงนี่มาจริงๆเลยอันนี้มาคุยกันก่อน
อะไร
ชวนกูมาวันนี้เนี่ย
มาต่อยมวยออกกำลังกายไง
ไม่ใช่แค่นั้นเหรอ
ชอบคลุกวงในไหมอ่ะ ชอบคลุกวงในอ่ะ
รู้ว่า
ก็เดี๋ยวออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวมีคนมาด้วย
มันไม่สมกับที่ใช้คำพูดว่าเป็นแท็กมาแล้วจ้าพ่อมึง
เอ้ยเดี๋ยวมีเดี๋ยวเข้าไปข้างบนก่อนมา นี่เป็นไง นี่เดี๋ยวใส่ดู นี่ เมียเหรอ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  เมียเหรอนี่ดูไว้
ระบายอารมณ์ช็อกเขาเท่ของ
เขาแบบเหมือนเมืองนอก
สวยว่ะกินยังเอี่ยมอยู่เลย
ใช่ก็ปรับปรุงในช่วงโควิดไง
นี่ test ดูก่อนนี่พอดียัง พอดียังอันนี้พอดีพอดียังพอดียังนี่พอดียังทำไมอ่ะทำไมอ่ะมึงโดนครูเขาหนักกว่านี้เยอะไม่ต้องห่วงหรอกกูตบเนี่ยกูตบเนี่ยกู test จริงเนี่ย test ยัง
ลืมเก่งกัน คุณจะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไหม
อันนี้แหละนั่งอยู่
ต้อง warm ก่อนเดี๋ยวลอง
ไม่เดี๋ยวผมถามคุณก่อนคุณรู้จักที่นี่อะไรได้ไงเนี่ย
รู้จัก
เพราะว่า
มีปัญหากับเจ้าของ เนี่ยเจ้าของเนี่ยเจริญทองเกียรติบ้านช่องเนี่ยผมมีปัญหาเขา
อุ้ยโทษ อะไร ที่เก็บขัด
นี่
คือวันนี้กูอ่วมไง
ไง เฮ้ยได้พี่เก็บอันนี้เก็บขัดไว้เตะ ไว้ถีบ
อุ้ยไม่แต่ปัจจุบันแบบค่ายมวยไม่เหมือนสิ่งที่เราคิดภาพที่เห็นหลังล่าสุดตอนนั้นที่ไปฝึกหรือไม่ก็ไปเคยไปเห็นเด็กๆสังกะสีเหม็นเหงื่อร้อนๆระบายอากาศยากๆแต่ก็
สังกะสี ร้อน เดี๋ยวนี้ดี
เดี๋ยวนี้ระบายอากาศดีแล้วก็
ระบายดีพัดลมมีห้องน้ำสะอาดด้วย
ผู้หญิงก็ทำไมเขาชอบมาเล่นอย่างนี้
เพื่อออกกำลังกายมีการเบิร์นป้องกันตัวเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยววันนี้มาด้วยเฮ้ยแท็กมาแล้วจ้า มันต้องมา
เอาผู้หญิงมันเล่นมวยอะนะ
ทำไมอ่ะ
เลวดิ
ผมอยากคลุกวงในบอกเลยผมอยากคลุกวงใน
ก็เดี๋ยวลองดูว่าหน่วยก้านจะเป็นไง
สเปคคุณด้วยเอาบอกเลย
เฮ้ยกินข้าวก่อนดีกว่า
ไปจีบก่อน
แท็กมาแล้วจ้า
นี่ก่อนเราจะต่อยมวยเราต้องกินขนมจีนก่อนเว้ยมีขนมจีนน้ำเงี้ยวน้ำยานี่ ที่ผงขาวผงขาวลูก ผงขาวนี่ ครับขอบคุณมากครับนี่ดู ขอบคุณมากครับพี่ครับ ผงขาวกินไหมลูก น้ำปงน้ำปลาทีเด็ดนะอุ้ยนี่น้ำปลาตาหอยนี่อร่อยนะสปอนเซอร์เขาได้นะ
กุนเชียงหมดยังครับกุนเชียงครับ
อันนี้อยู่ใช่ไหม
แหมตัวเองก็กินอยู่ปากดีเดี๋ยวตีให้หนอนแดก
นี่บอกเลยนะว่าเนี่ยนี่เพิ่งเคยกินครั้งแรกคือหิวอยากกินขนมจีนเห็นครูมวยกินขนมจีนก็อยากกินขนมจีน
อร่อยอ่ะ เราก็อยากโดนบ้างไง
แต่ว่าเดี๋ยวเรากินขนมจีนก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อยมวยนะ
แท็กมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมาแล้ว
สวัสดีครับน้องชมพู่ใช่ไหม
น้องชมพู่นั่งลูกนั่ง
ค่ะ
แนะนำตัวดีกว่าชื่อ
สวัสดีค่ะชมพู่นะคะ
ชมพู่นะครับมีไอจีไหมลูก
มี IG ค่ะชมพู่ .world ค่ะ
ครับผมแล้ว Facebook อ่ะ
Facebook ทนชยาหวังพงค่ะ
ขอดีดหูทีนึงได้ไหม
อุ๊ยได้สองที
อุ้ย เอางี้ในก่อนไหนๆว่าถามเรื่องการต่อยมวยชอบไหม
<laughs> ชอบค่ะชอบ
ช
สู้
อบสู้
ใช่
ระหว่างคลุกวงในกับวงนอกหนูชอบไหนลูก
ชอบนอก
ชอบนอกเหรอทำไมถึงชอบนอก
เร้าใจ
เร้าใจดีนะไอ้ขอโทษนะใครเป็นคนถักให้หนูลูก
หนูถักเองค่ะ
วันหลังพี่ถักให้ไหม
อุ๊ยถักอะไรตรงไหน
ในถักตรงนี้เลย
อ๋อ
ถ้าตรงนั้นมันคงไม่ยาวขนาดนี้มั้งลูกวันนี้ดีใจเดี๋ยวจะให้ครูมาสอนมวย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยววันนี้พี่ชายพี่จะมาต่อยมวยด้วยเสร็จแล้วไปเล่นบาสต่อ
โอเคค่ะ
อย่าบูลลี่กีฬาอย่าบูลลี่กีฬาดูกางเกงมึงแล้วก่อนแหละ
อ๋อ หูใหญ่มากเลยพี่
โอเค เนี่ยครูพันให้เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้หนู ไอ้หนูใจเย็นใจเย็นดิแหม
อะไร
ไอ้หนูใจเย็นๆดิใจเย็น
หนูต้องทานด้วยใช่ไหมคะ
ครับลองดูอ่ะ1,000ไม่ได้ไม่ได้ให้ครูก็พันให้ครูก็พันไม่ต้องพัน
โอ๊ย
ไม่ดูเหมือนแนวที่เพิ่งกด VCD กับมันเพิ่งมาดูวันนั้นเอง
แหมทีพันให้กูพันแรงแล้วกันไอ้เหี้ยพันเหมือนกูเป็นหมูอะ
ผู้หญิงกับการต่อยมวยเป็นยังไง
โอ๊ยไปอีกใคร
ทำไมอะไรอะไร
มีคนผลักมีคนผลัก
5 บาท10 บาทมันก็เอาไอ้นี่
สำหรับน้องชมคือแบบหนูชอบอะมันดูแบบสนุกดีแล้วก็ดูเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าศิลปะการต่อสู้เนาะเผื่อเวลาเราเจอผู้ชายหรือเจอใครที่เราไม่โอเคเราก็ต่อยมันเลย
เฮ้ยคิดอย่างนั้นเอาเป็นออกกำลังกายก่อนดีกว่าแล้วถ้าให้มีแฟนเป็นนักมวย
หนูยังไม่เคยมีแฟนเป็นนักกีฬาเลยพี่
ไม่มีแฟนเป็นนักกีฬาเลย
ใช่ไม่เคยมีแฟนเป็นนักกีฬา
ทำไมอ่ะทำไมเราไม่ถูกโฉลกกับนักกีฬา
ไม่ก็ไม่มีนักกีฬามาจีบเลยอะ
นักกีฬาท่านไหนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะฮะก็ไอจีเข้ามาได้ไอ้บ้า
ให้ครูพันให้อ่ะ
โอ้สีกางเกงสีมือ
เลือกแล้ว
จริงๆมันใช่อ่ะทำเป็นฟองว่ามีแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย พี่แท็กฉายาอะไร
ทักพลันอยู่
อะไร
เจริญทองสายเลีย
ไม่ที่ลานจอดรถมึงพูดคนละอย่าง มึงเอาที่เหมือนลานจอดรถที่กูถามมึงฉายาอะไร
แท็กสายเรียนแบบ เดี๋ยวให้ครูสอนยืดเส้นลูกอย่าเพิ่งยืดตอนนี้ อย่ายืดอย่างนี้พี่ไม่ไหวมันจะไม่ดีไม่งามเด้อ นั่นนะนั่นนะนั่นนะ
ยืดเส้นไปเลยสิคะ
ว่าแล้วทำไมไม่มีแฟนนักกีฬา หนูมีฉายาอะไรอ่ะ
ชมเหรอพี่ตั้งให้หน่อย
ชมพู่วูใหญ่วูใหญ่
ชมพู่โอ้โหใหญ่จังทุกคนเขียนมาชมพู่โอ้โหใหญ่จัง
นี่คือฉายาวงการมวย
ใช่แล้วโน้ตอ่ะโน้ตสายเติมนะจ๊ะ
โน้ตสายเขียวเดี่ยว2 ที
โอ๊ย
อะไรอ่ะ
มันตึงมาก
โอ้คนอะไรว่ารักแร้ดีถ้าเมียกูที่บ้านรักแร้อย่างนี้นะกูวิ่งเข้าหาทุกวันแล้วเนี่ยแล้วไหนถ้าบิดอะไรอ่ะมึงเล่นมวยมานานเนี่ยกูถามสิ
เปลี่ยนจุดท่าบิดครับ
เย็บ พร้อมกันเลยครับเย็บ เย็บ ต่อย เวลาต่อยบิดเท้าสะโพกด้วย ต่อย โอเคศอกขวา ศอกขวา โอเคต่อไปเข่าครับตั้งขึ้นอย่างนี้มือนี้ปล่อยลงมือนี้บล็อกเห็นไหมให้อยู่ลักษณะนี้
ค่ะ
แล้วกลับไปยืนด้านหลังที่เดิมแล้วยืนจุดมวยเหมือนเดิมเข่า
อย่าทำน้องสมาธิไม่อยู่กับครูเขาเลย
1 2เอาลองครับ
ให้ครูเขาบ้างให้ครูเขาบ้าง
เอาลูกเขา
เอาไง โอ้ยโอ้โห ให้ครูดีกว่า
หนึ่งสองอ่ะศอก ศอก
อะไรใจเย็นใจเย็นตอกศอกอะไรอะ
เย็บ ต่อย ศอก
โมโหใครหมาบอกว่าเบาดิเบาดิ
เข่า ศอก เข่า โอเคเอาทีนี้ลองเตะเบาๆเลยเดี๋ยว
โอ้ย ใจเย็นใจเย็นอย่าเตะสูง
บอกเบาๆเตะนะ
เตะป่ะ
ดีนะเข่าซ้าย
อี
มาศอก ได้แล้วเนี่ยเอาทีนี้ใส่นวมมา
ใส่นวมเลยไป
ว่ามา
ไป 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 เตะเตะ เตะ
ให้ถูกข้างให้ถูกข้าง
เตะ ข้างขวาเตะ เตะ
อีก
เตะ เตะ
ก็ลงต่ำหน่อย
เตะ
เฮ้ย ใจเย็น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 เป็นพี่เลี้ยงเขาเป็นพี่เลี้ยงเป็นโค้ชเราจะไม่โมโห
เฮ้ยเราต้องมีการไหว้ครูลูกนั่งลูกเดี๋ยวพี่ไหว้ครู
เดี๋ยวก่อนเฮ้ย เหมือนเห็นตามไอจีเขาอะครับให้ภรรยานั่งอย่างนี้เป๊ะเลยครับผม
ไหว้ครูไหว้ต่อยมวยต้องมีครูบาอาจารย์ไงก็ขอให้หนูนะตั้งใจต่อยมวยก็อย่าให้มีโรคมีภัยแล้วลูกนะเด็กดีนะลูกนะ เด็กดีลูกเด็กดีนะเด็กดีนะโอเคปลอดภัยลูกปลอด
หน่วงเลยหนักหน่วงปล่อยให้ทำก็ไหลยาวเลย
ไป
มาฝึกกับครูเขาดีกว่าครับจะได้เลย
เย็บ ปึ้งอ่อยปึ้งเอาทีบ ปึ้งอุ้ยศอกลับ ปึ้งโอเคศอกซ้าย ปึ้งศอกขวา ปึ้งเข่าขวาปึ้งเข่าซ้าย ปึ้งมาต่อยดิปึ้งเตะดิปึ้งเตะดิ ปึ้งต่อยดิปึ้งไอ้
เย้กลับมาได้
มาครับครูครับเชิญครับเชิญครับครูครับ
ครูนั่งเลยครูนั่งเลย
ครูนี่ให้ครูสอนเนี่ยให้ครูสอน
ครูถ้าสมมติว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยถ้าสมมติว่าโดนลวนลามเนี่ย
มีใครมาจับหน้าอกน้องอย่างเงี้ย
สมมติ
สมมติ
เดี๋ยวผมจับเองครับ
ดูสาธิตเฉยครูต้องเลือกว่าครูจะเป็นตัวลวนลามหรือตัวสอนเป็นตัวลวนลามหน้าตาลวนลามมาเลยเข้ามาลวนลาม
หนูขอจับหน่อย
นี่เนี่ยพูดอย่างนี้เลยแล้วจะแก้ไง
กำลังจะเข้าไปครูหนูอยากกิน
เราทำไงถ้าเกิดมือจะไปหน้าอกแล้ว
มาละ
มันจะเข้ามาจับ
เข้ามาจับปุ๊บ
แล้วกันไว้อย่างนี้ก่อนเห็นไหม
มือซ้ายเนี่ยต้องนำไว้ก่อน
ใช่ข้างที่เราเนี่ย
ช่วงแขนเนี่ยอย่าให้เข้ามา
ถ้าสมมติหัวไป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 
หลัง
หัวมากันมาเดี๋ยวก่อน
ให้เขายื่นไปก่อน
ที
นี่ไงมันยืนอย่างนี้มันเช็คแล้วมาเราที อยากไหม
ใจเย็นใจเย็นสอนท่าน้องสอนท่าน้องไอ้นี่ก็ใจร้อนแล้วเกิน
มาปึ๊บปึ๊บ
ปั๊บ
อุ้ย ไม่กางเกงมันลื่นนะ
เฉียวนะ
เฉียวนะ
หนึ่งต้องมีสติด้วยสองสายตาเราต้องดูเลยว่าเขาเข้ามาลักษณะไง
แล้วตอนนั้นตาเราเบลอแล้วอ่ะ
เมา ไปขี่กายเลย
แล้วก็อย่างเดียวก็คือ
เตะไข่
กระจับ
ไข่เลยลูก
กระจับ
ดูแลมีน้องคนหนึ่งมันก็ต้องดูแลนะท่านผู้ชมนะ มันจะให้น้องงงเหงื่ออะไรก็ไม่ได้หรอก
จำมือ เลือดเดินไหมไม่เดินเดินอยู่แค่โอเค
เดินอยู่ มาค่ะครู
เอาเย็บปึ้งเย็บปึ้งต่อยปึ้งหนึ่งสองปึ้งปึ้งนั่นเลยเอาศอกปึ้งเดี๋ยวก็เดินเข้าไปเตะ ปึ้ง ไปมาต่อย ปึ้งจากปัง เห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
ชอบมากเลยเวลาดึงเข้าดึงออกอะไรอย่างเงี้ยนะแปลกเหมือนกันเนาะ เพลินๆนะ
โอ้
อุ้ยระวัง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 
ได้ ขอบคุณค่ะ
คุณค่าผมว่านี่เป็นภาพผึ่งพัดลมที่สยิวกิ้วที่สุดแล้ว
เหนื่อยไหม
เหนื่อยพี่อยากเหนื่อยดิ
พี่เห็นแล้วลูก
แต่มันสนุกนะหนูชอบ
มันได้เบิร์น
มันชอบมากกว่าที่แบบเข้าฟิตเนสแล้วต้องทำแบบเซตละ4 ครั้ง15 นาทีแล้วพัก1 นาทีอะไรเงี้ยหนูยังไม่ทันหายเหนื่อยเลย
อันนี้มันมีการผ่อนคลาย
ใช
มันมี่การเตะมันมีการชกและมีการป้องกันตัวด้วย ไหนๆก็ถามว่าชอบผู้ชายแบบไหน
ชอบผู้ชายแบบไหนอะคะ
ทำไมบอกเห็นบอกว่าไม่มีแบบ
ไม่มีแฟนเหรอ
นักกีฬา
อ๋อไม่มีนักกีฬาเหรอ
ไม่แฟนอย่าเพิ่งเปิดช่องเดี๋ยวพี่เปิดให้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่เปิดให้เดี๋ยวพี่ปูให้
อ๋อยังไม่เปิดช่อง เคยมีแล้วเคยมีแล้วเจอนักกีฬามา
มีดาราไหมดารามาจีบมีไหม
โห
โอ้โหเฮ้ยมันมีโหเยอะเว้ยเฮ้ย
ไอจีก็ได้ใครก็ได้
มีคนนี้คนหนึ่งรู้จักปะ
ใครอ่ะ
สกินให้น้องแล้วเป็นไงครับ
ไอ้เชี่ยเล่นละครกูด้วย
ไหน
แล้วกูก็รู้จักพ่อแม่เขาด้วย
แล้วพี่ไม่กดอ่านแล้วเหรอ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูภาพเฉยๆเดี๋ยว
เนี่ยล่าสุด
เอ้า โถเราก็รู้
ใช่เหรอ
มีมันน้องแบบ
น้องรักเหรอ
ผมเล่นละครกับพ่อแม่
เอางี้ดีกว่า
เหรอ
ในกรุ๊ปเกมกูอ่ะมีมันอยู่ด้วย
แล้วใครอีกแล้วใครอีก
ส่วนมากจะมีประมาณนี้อ่ะ
อ๋อ
วันนี้ขอบคุณน้องมากนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณ
ว่างๆมาใหม่แล้วอย่าลืมนะฮะขอบคุณที่เจริญทองด้วย
เกียรติบ้านช่องที่นี่เลยเขียนป้ายใหญ่
นะ ครูเป็ดครูเป็ดครูเป็ดตอนนี้อยู่ใต้
กูเป็ด นี่ขอบคุณมากครับ
นี่ครูขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวนี้กูต้อง
ลองสักยกไหม
ฮะ
ฮะ
ลองสักยกไหม
ลงสักยกไหมลงสักยกไหม
เอาเลยพี่แทนสู้เขา
เดี๋ยว ให้พี่เขาดีกว่า ของผมขนมจีนยังไม่ย่อยเลย
ครูขอบคุณมากนะครับผมครับ
นะครับ ครับผมถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับรายการแท็กมาแล้วจ้านะครับวันนี้3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ชุดซื้อที่ไหนนี่ชุดซื้อไหนพี่อยากให้ซื้อให้แฟนที่บ้าน
อาดิดาสไงพี่
อาดิดาสเหรอ
ปกติมึงใส่ไนกี้ไอ้โน้ต
ไง
จัด